ไทยเรียกร้องประชาคมโลกกดดันกัมพูชาให้ร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและผลักดันไม่ให้มีการเผยแพร่ข่าวปลอมเพื่อสร้างสันติภาพระหว่างสองประเทศ
เมื่อวานนี้รัฐบาลนำคณะทูตจากประเทศรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวา ผู้แทนองค์การระหว่างประเทศ และองค์การภาคประชาสังคมด้านการเก็บกู้ทุ่นระเบิด ลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อชี้แจงข้อมูลและเหตุผลเกี่ยวกับการดำเนินการของไทย โดยมีคณะทูตและผู้แทนจาก สามสิบสาม ประเทศ หนึ่ง องค์กรและ สอง องค์การระหว่างประเทศ รวมทั้งสื่อมวลชนไทยและสื่อต่างประเทศเข้าร่วมโดยนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวย้ำว่าประเทศไทยได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของกัมพูชาซึ่งนอกจากจะละเมิดอำนาจอธิปไตยของไทยแล้วการกระทำของทหารกัมพูชายังละเมิดกฎบัตรสหประชาชาติกฎหมายระหว่างประเทศและอนุสัญญาออตตาวาจึงได้นำคณะผู้แทนทางการทูตมารับฟังการชี้แจงเพื่อเห็นหลักฐานเชิงประจักษ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกระทำของกัมพูชาต่อประเทศไทยเนื่องจากแม้สถานการณ์ชายแดนจะมีการหยุดยิงตามข้อตกลงในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปหรือ จี บี ซี แต่การเก็บกู้ทุ่นระเบิดยังไม่ได้รับการตอบรับมากนักจึงเรียกร้องให้ประชาคมโลกและประเทศรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาช่วยขับเคลื่อนกดดันกัมพูชาให้ร่วมมือกับไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดซึ่งไทยมีศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือ ที เอ็ม เอ ซี โดยไทยพร้อมให้ความร่วมมือกับทั่วโลก
การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนโดยแท้เราเคารพกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้มีทุ่นระเบิดอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยขอเรียกร้องให้กับประชาคมโลกแล้วก็ประเทศรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาให้ช่วยกันขับเคลื่อนกดดันประเทศกัมพูชาให้มาร่วมมือกับประเทศไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิด
ด้านนายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่าแม้ขณะนี้ไทยและกัมพูชาบรรลุข้อตกลงหยุดยิงแต่กลับยังพบความพยายามเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นเท็จหรือข่าวปลอมของฝ่ายกัมพูชาที่อาจขัดต่อความตกลงหยุดยิงในการประชุม จี บี ซี และไทยจะตอบโต้ด้วยข้อเท็จจริงเท่านั้นจึงขอให้ทุกประเทศช่วยกันผลักดันไม่ให้กัมพูชาเผยแพร่ข่าวปลอมเพื่อสร้างสันติภาพของสองประเทศ
ผมก็ผมว่าเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาเลิกใช้ fake news เลิกใช้การปั่นข้อมูล การใช้ข้อมูลที่บิดเบือน มันไม่ใช่วิธีที่ถูก มันไม่ใช่วิธีที่ดี แล้วผมก็คิดว่าเอาเวลาไปช่วยเหลือคนของเขาจะดีกว่า แล้วก็ขัดกับความตกลงหยุดยิง ความตกลงใน จี บี ซี ที่บอกว่าทั้งสองฝ่ายจะหยุดใช้ข้อมูลเท็จ ข่าวสารเท็จ การใช้ fake news ซึ่งฝ่ายไทยไม่เคยทำ ผมถึงคิดว่าเราก็ต้องตอบโต้ครับ เพราะเรามีข้อเท็จจริง
จากนั้นได้มีการนำคณะทูตและผู้แทนองค์การระหว่างประเทศสำรวจพื้นที่ทุ่นระเบิดและการเก็บกู้บนภูมะเขือและฐานปฏิบัติการกฤษณาเพื่อให้เห็นหลักฐานการวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลของฝ่ายกัมพูชาในดินแดนไทยซึ่งคณะได้รับทราบข้อเท็จจริงจากเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่พร้อมเห็นถึงหลักฐานเชิงประจักษ์ได้แก่ทุ่นระเบิดที่ถูกลอบวางใหม่ในพื้นที่ที่ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บและทุพพลภาพรวมทั้งสังเกตการบ้านเรือนประชาชนในอำเภอกันทรลักษณ์ที่ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงจากการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมายของฝ่ายกัมพูชาซึ่งละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างร้ายแรงพร้อมทั้งรับทราบการดำเนินการให้ความช่วยเหลือจากทั้งทางราชการและภาคส่วนต่างๆชวิสา ประทุมมา รายงาน